เดี๋ยวเราจะไปโฟกัสที่ตัววิธีการ สร้างรายได้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ หาคำว่าตรงนี้ครับ แอล เอ แซด นะครับ Affiliate นะครับ ก็คือเป็นรูปคน สาม คนยืน ประชุมกันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จิ้มเข้าไปหนึ่งทีนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เคยสมัครการสร้างรายได้นะครับ กดเข้าไปก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับเนาะกระบวนการสมัครง่ายมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือนะครับ สาม ขั้นตอนนะฮะ อันดับแรกนะครับ ชื่อยืนยันว่าเป็นชื่อนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ เราจะใช้เบอร์นี้ในการล็อกอินใช่ไหมนะครับ แล้วก็อันต่อมาก็คือ กรอกอีเมลนะครับ กรอกอีเมล แล้วก็ ยืนยันรหัสที่ส่งไป เดี๋ยวผมจะกรอกให้ดู ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สังเกตนิดนึงนะครับว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันจะต้อง ไม่มีศูนย์นำหน้านะครับเนาะก็บวกหกหกนี่จะเป็นแทนเลขศูนย์นะครับ แล้วก็แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของคุณต่อเลยนะครับ พอกดส่งไปแล้วนะครับ คุณก็ รอรับรหัสผ่านหมายเลขโทรศัพท์นะครับ เมื่อเราได้รับ เอส เอ็ม เอส แล้วนะครับ ก็กรอกข้อมูลตามที่ระบบส่งมาให้นะครับ หลังจากนั้นก็กดตรงนี้ครับ กดเข้าร่วมได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้ามาสู่หน้านี้แล้วนะครับ ก็สังเกตว่าตรงหน้าหลักตรงนี้ก็จะเป็นรูปคนสามคนนะครับ แล้วก็มาหมวดนี้นะครับ สินค้านะครับ หมวดสินค้าเนี่ยก็จะเป็นมีปุ่มคำว่า earn นะครับ earn ก็คือเป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราโปรโมทขายตู้เย็นได้นะครับ ราคาตู้เย็น สี่หมื่น กว่านะครับ เราก็จะได้ค่าโบนัสเป็นคอมมิชชั่น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่นะครับคำว่ารายงานนะครับ ก็คือจะเป็นการเข้ามาเช็คยอดนะครับว่ารายได้ในแต่ละวันในแต่ละเดือนนะครับของเรามียอดรายได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ยอดข้างบนนี้จะเป็นยอดล่าสุดนะครับที่ระบบโชว์ให้นะครับ ก็คุณสามารถคลิกเข้ามาตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะดูประวัติเวลาที่มียอดรายได้ของเรานั่นเอง หรือมากดแถบตรงนี้นะครับ เป็นยอดประวัติ นะครับ ก็สามารถกดเข้ามาดูตรงนี้ได้เนาะนะครับ หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดเวลาที่มีออเดอร์นะครับ ตรงรายละเอียดสินค้าตรงนี้นะครับ คุณก็สามารถ กดเข้ามาตรงนี้เพื่อคลิกดูได้เหมือนคลิปวิดีโอที่ผมเอาให้ดูนะครับ ก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็ออเดอร์แล้วก็จำนวนชิ้นนะครับ